แสดงสาธิตให้เรียนดู <laughs> เออเออ อืม ดูการปฐมพยาบาลดู
ผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ตอนช่วงอยู่ตรงไหนที่พังบอกผมนะ
อยู่หน้าวัดไผ่สองผมเดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์ไปเดี๋ยว
หน้าวัดพระสงฆ์ เอารถผมไปขนมาเหรอครับ
เพราะ
เดี๋ยว
นี่เอารถเนี่ยมีรถขาวอยู่มาอยู่ด้วยกันไปเตรียมเครื่องก็ได้
ไม่เอารถผู้ช่วยไปก็ได้เอามาขนก็ได้
มาอยู่นี่แหละ
ตอนนี้อยู่ตรงไหน
ฮะ อยู่เนี่ยตรงเนี่ย
อันนี้ ผู้ใหญ่จะพาเดินอ้อมไปตรงนี้หรือจะขนไปอีก
ไม่ อันนี้เดี๋ยวไปจุดหนึ่งก็จะไปเรียนเรื่องงูอยู่ในโรงเรียนก่อน สักฐานหนึ่งแล้วก็ค่อยออก ไปทางนั้นแหละ
มันได้สาธิตตัวไหน
สาธิตเราทำรอเลยเวลาเด็กมาเราก็มาสาธิตด้วยเราก็ทำไว้รอด้วย
ก็จะได้เอารถมาข
ครับครับ
นไปเลยไง มันอยู่ตรงไหนแค่นั้น